วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว HP ก็คือ Hewlett Packard รุ่น OmniBook Aero Laptop Next Gen AI เป็นซีรีส์น้ำหนักเบา มีน้ำหนักเนี่ยที่ 1 กิโลกรัมพอดี ต้องบอกว่า 1 กิโลหน่อย ต้องย้ำคำนี้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยบางค่ายเขาก็จะบอกว่า 1 กิโล แต่ 1.4 1.2 อย่างเงี้ย แล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กที่มีน้ำหนักเบาในท้องตลาดเนี่ย เช่น MSI หรือว่า ASUS ของค่ายไต้หวัน แต่ถ้าพูดถึงเจ้าตลาด คนที่ทำได้เบาที่สุดก็คือบริษัทฟูจิสึเขาออกแล็ปท็อปตัวใหม่มาเมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็คือ 2567 น้ำหนักที่ 634 กรัม โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัม โดยเฉลี่ยหรือบวกลบประมาณไม่เกิน 20%คืออยู่ในช่วง 880 กรัมถึง 1.2 เนี่ยก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กซึ่งมีขนาดเบาละตามสเปคเลยก็คือว่าเป็น Ryzen CPU 350 APU ก็เป็นของค่าย AMD แล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ขนาด1 TB ซึ่งเป็น Solid State มาพร้อมกับ Windows Home และแบตเตอรี่ 43 วัตต์ hour RAM เนี่ย 32 GB on board DDR5X หน้าจอ 13.3 WQXGA เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูเลย ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า HP เนี่ยมีโปรโมชั่นก็คือ add ไลน์เข้าไปก็ได้ลดทันที 4,000 บาทเลยทีเดียว ลอง add ไลน์ของ HP Thailand ดูหรือว่าติดตามทาง Facebook ก็ได้เขาก็จะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆ ก็อย่างที่บอกเนาะส่วนใหญ่จะเป็นซีรีส์ทางแล็ปท็อปที่เป็น Business เพราะว่าสำหรับ Professional ทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมองหาแล็ปท็อปซึ่งมีน้ำหนักเบาง่ายกับการพกพา แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่า CPU มันก็แรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากว่าพกพาง่ายแล้วเนี่ยยังสามารถจะใช้เพื่อวัตถุประสงค์อย่างอื่นได้ เช่นการเขียนโปรแกรมการทำ virtualization หมายถึงว่าจำลอง virtualization ที่ติดตั้งอยู่บนแล็ปท็อปเนาะเรามาดูองค์ประกอบกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เป็นไงบ้างความรู้สึกแรก
เบามากเลยครับ
เบามาก
ตัวเล็กนิดเดียว
เขาไม่ได้แถมกระเป๋ามาให้ ซึ่งก็แปลกใจทีเดียวแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนนี้นะก็ทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็จะมีกระเป๋าหรือว่าอาจจะมียี่ห้อซึ่งตัวเองชอบใช้เนาะเพราะฉะนั้นอาจจะมองหาเคสหรือว่า backpack ซึ่ง support หรือว่าสนับสนุนการพกแล็ปท็อปไปด้วยในตัวก็ได้ก็จะดีกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเขาแถมมาก็จะเป็นยี่ห้อทั่วๆไป มีคู่มือภาษาไทยด้วยวิธีการติดตั้งภาษาไทยโอเคก็เป็นวิธีการง่ายๆซึ่งแนะนำเกี่ยวกับอะไรบ้างเรามาดูว่าแนะนำเกี่ยวกับอะไรบ้างเขาก็บอกว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างวิธีการเปิดปิดปุ่มอยู่ตรงไหนเฉพาะหน้าจอสัมผัสแต่ของรุ่นนี้จะไม่ใช่ก็เป็นการแนะนำทั้งซีรีส์เลยดีกว่าสำหรับคู่มือเพราะว่าซีรีส์นี้เนี่ยก็จะมีหลายรุ่นแต่ว่าก็มีรุ่นที่เป็นทัชสกรีนด้วยแต่ของเราไม่ใช่ก็จะมีปุ่มเปิดปิดมีกล้องแนะนำองค์ประกอบของเครื่องมากกว่าซึ่งก็ไม่ได้มี detail อะไรมากส่วนใหญ่คนก็ไปดูทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดาวน์โหลดคู่มือทางอินเทอร์เน็ตเอาละกันองค์ประกอบต่อมาก็คืออะแดปเตอร์เนี่ยเบามากเลยทีเดียว 65 วัตต์ ซึ่งปลายสายเนี่ยเป็น Type C USB-C แล้วก็สาย AC ตามมาตรฐาน US ซึ่งขายในไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาตรฐาน US ทีนี้เรามาดูที่ตัวเครื่อง โอ้โห หน้าจอเป็น 13.3 นิ้วนะ อย่างที่บอกไป WQXGA ด้านข้างมีพอร์ตอะไรบ้าง มีพอร์ต HDMI USB Type A USB Type C 2 พอร์ต อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น USB Type A เพราะฉะนั้นก็จะมี USB กับแจ็ค ก็คือมี USB Type C 2 Type A 2 แล้วก็มี Headphone ก็คือ Audio Jack เนื้อสัมผัสค่อนข้างดี ค่อนข้างดีและเบามากทีเดียว โอเค ด้านหน้าก็เป็นโลโก้รุ่นใหม่ของ HP นะ ซึ่งจริงๆก็ออกมาสักพักหนึ่งละ ก็จะเห็นว่าสวยงามมากทีเดียว คีย์บอร์ดเป็นภาษาไทยในตัว
ตัวหนังสือคมใหญ่
OmniBook เราก็มาดูว่ามันเป็นซีรีส์ OmniBook
คีย์บอร์ดคมชัดเลยอะตัวหนังสือใหญ่มาก
ใช่ สำหรับคนสายตาไม่ดีอย่างเราเนี่ยดีมากเลย ก็จะมีโลโก้ Ryzen เนาะRadeon Graphic The system requires a start to perform a complete memory training. The computer will take a longer to power on. Enter to agree. อ๋อ ระบบมันจะ test memory ก่อน ให้เรากด enter ระบบก็จะแจ้งเตือนว่าระบบจะทำการทดสอบแบตเตอรี่ก่อน ก็จริงๆใช้เวลาไม่นาน ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำน่าจะเป็นอย่างนั้น ขึ้นหน้าจอโลโก้ Power by AI Experience ก็จริงๆ คือการตั้งค่าสำหรับการเปิด Windows ขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย เหมือนกับทั่วๆ ไปไม่ได้มีอะไรแตกต่าง แต่ว่าถ้าสมมติจะมองหาสเปคซึ่งสูงหน่อยอย่างที่บอกไปว่า 32 กิก1เทราไบต์อะไรเงี้ยจะมีอยู่ไม่กี่ค่ายในท้องตลาด อะไรซึ่งเป็นความแตกต่างระหว่าง แต่ละค่ายก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น CPU ที่เลือกใช้อย่างเช่น CPU แล้วก็ NPU ซึ่ง support AI ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรง แต่ถ้าสมมติว่าคนที่ไม่ต้องการใช้ AI ประมวลผลในเครื่อง แล้วก็ต้องการใช้ CPU เยอะๆ ก็อาจจะต้องมองหา CPU ซึ่งเน้นการประมวลผลแทนที่จะเป็น NPU อันนี้ก็ต้องไปเลือกเอา แต่ตอนนี้ที่มีอยู่ในท้องตลาดที่ทุกคนสามารถใช้งานได้ก็จะมียี่ห้อที่บอกไปก็คือ HP Dell MSI แล้วก็ ASUS ส่วน Fujitsu เนี่ยคล้ายๆจะถอนตัวไปจากเมืองไทยละไม่แน่ใจเหมือนกันในส่วนนี้เพราะว่าค่อนข้างที่จะติดต่อยาก แล้วก็หาซื้อยากคือตามร้าน retail ทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยมีละอาจจะต้องไปซื้อที่ญี่ปุ่นแทน ดูแล้วก็เร็วพอสมควรนะ เร็วพอสมควร การ setup คีย์บอร์ดมีปุ่ม Copilot ด้านหน้าก็เป็นกล้อง ก็เป็นโฆษณาด้านล่างก็เป็น
ครับเลย
Status Bar Copilot Key Instantly Access Your Everyday AI Companion ก็เป็น key เขาบอกให้กด key นี้เพื่อ access เข้าไปที่ Copilot เนี่ยก็จะเป็น key Copilot ด้านล่างก็จะเป็น Status รอดาวน์โหลดเขาบอกว่าก็ให้เปิด PC รันไว้ โอเค ก็ไม่มีอะไรก็เป็นปกติ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับการแถม MS 365 เป็นเวลา 1 ปี แต่ Windows ที่ได้เนี่ยจะเป็น Windows ที่เรียกว่าเป็น Windows Home เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้ในเชิงธุรกิจจริงๆ ก็จะต้องไปอัปเกรดเป็น Windows Professional อีกทีหนึ่ง Windows 11 Pro เนาะหลังจากผ่านไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย 20 นาทีน่าจะได้ ก็ได้ตอนนี้ก็ได้ดาวน์โหลด 99%แล้วก็รอการอัปเดต ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะสำหรับการอัปเดต Windows ครั้งแรก หลังจากผ่านขั้นตอนการ setup มานานพอสมควรเราก็เข้า Windows จนได้ เบราว์เซอร์เร็วดีนะ ตอบสนองเร็วมาก กดปุ๊บมาปั๊บ นี่ เครื่องใหม่ย่อมดีกว่าเครื่องเดิม
มันลง
Task Manager เพราะยังไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรเลย นี่ CPU ก็เป็น Ryzen AI 7 350 Radeon 860M Memory ถูกต้อง NPU อันนี้เรายังไม่ได้ใช้เนาะ NPU เพราะว่ายังไม่ได้ประมวลผล AI แล้วก็มี Wi-Fi Wi-Fi ก็เป็น Wi-Fi 6E น่าจะแรงมาก เอา HP Product Support
อัปเดต driver ไง
อ่ะเราลองดูนะ อ้าว downloading update เลย กด HP ปุ๊บ ดาวน์โหลดเลย ก็เป็น utility ของ HP ซึ่งเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยเสร็จสรรพ อย่างที่บอก Windows ตอนนี้เป็น Windows Home เราจะต้องอัปเกรดเป็น Windows Pro Product Key and Activation Upgrade your Edition of Windows นี่ไง
นี่ไง
มีให้ทำออนไลน์ อ๋อ อัปเกรด in Microsoft Store Open Store เขาให้อัปเกรดผ่านทาง Microsoft Store ได้เลย นี่ไง ขึ้นมาปุ๊บก็คืออัปเกรดเลย
นี่ไง
99 เหรียญ ก็คือ 3,200 บาท โดยประมาณ ด้วยอัตราการแลกเปลี่ยนณเวลานี้ หรือว่าเราจะมี I have product key ก็ได้ ก็อัปเกรดสามารถอัปเกรดได้เลยจากตรงนี้ เราก็ขอสรุปแล็ปท็อปของ HP รุ่น OmniBook Aero Next Gen AI 13 ซึ่งเป็นจอ 13 นิ้ว CPU ของ AMD รุ่น Ryzen AI 7 350 ตัวนี้เนี่ยมีความจุของ RAM เนี่ย 32 กิก แล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ในขนาด1 TB ซึ่งบอกว่าสูงมาก ๆ และอาจจะสูงเป็นอันดับต้น ๆ ในท้องตลาดเลยก็ได้สำหรับ Business Laptop ตัวอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะทำเนี้ยบทีเดียว ก็ค่อนข้างสวยสีเป็นสีขาว แล้วก็ใช้ AMD เนี่ย AI 7 350 เนี่ยเป็นชิปตัวใหม่ ซึ่งออกมาเมื่อเดือนมกราคมปี 2025 นี่เอง ตัว AI เนี่ย NPU ทำได้สูงสุดถึง 50 TOPS ทีเดียว ค่อนข้างสูง ตั้งแต่ 40 เป็นต้นไปถือว่า Support Copilot แล้ว ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีปุ่มเข้าถึง Copilot มาให้ด้วย ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นแล็ปท็อปตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มมากทีเดียว แนะนำให้ติดตาม Line Official ของ HP เพราะว่าจะได้มีส่วนลดอะไรมากมาย ก็ถือว่าเป็นการจบการรีวิว